สวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวอเตอร์ฟักกับลิเวอร์พูลซีรีส์หนึ่งครั้งและตอนนี้ก็อยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายของลิเวอร์พูลซีรีส์แล้วครับผมเหลืออีกไม่กี่ part นะครับผมก็จะจบลงเรียบร้อยทีนี้มาลุ้นกันครับผมว่าลิเวอร์พูลจะจบลงในแบบไหนทุกคนมีหลายทางมากๆครับคือแน่นอนเนี่ยผมคิดว่าปีนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยมีสิทธิ์ได้แชมป์ FA ครับนะเพราะว่าเข้ามาถึงรอบ8ทีมสุดท้ายแล้วด้วยครับจะจบลงโดยการเป็นแชมป์ FA ครับหรือเปล่าก็ต้องมาลุ้นกันส่วนพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมก็ยังอยู่ในเส้นทางนะนำอันดับที่1ของตารางครับเก็บไปถึง82แต้มยังไม่แพ้ใครครับเล่นไปถึง28นัดแล้วด้วยครับก็ถือว่าเหลืออีก10นัดสุดท้ายครับกับโค้งสุดท้ายจริงๆแล้วนะว่าเราจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษและก็มีลุ้นไร้พ่ายด้วยครับผมในส่วนของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเป็นอีกหนึ่งรายการที่เราก็ยังคงลุ้นได้อยู่แน่ๆครับเพราะนักเตะของเราคับคั่งไปด้วยแบบโอ้โหของขลังทั้งนั้นเลยครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเราเจอกับอินเตอร์มิลานในเลกแรกเสมอกันมา 1-1 นัดที่2เจอกันที่บ้านลิเวอร์พูลครับส่วนทีมอื่นๆเนี่ยก็ยังอยู่ในเส้นทางการแข่งขันที่ดีครับเดี๋ยวเรามาสรุปให้ฟังหลังจากที่ผ่านไปเลกที่2แล้วกันว่าใครจะผ่านเข้ารอบอะไรยังไงกันบ้างครับแต่ก่อนที่เราจะเจอกับอินเตอร์ครับเราต้องเจอกับ QPR เหรอในศึก FA ครับเฮ้ยทำไมเจอบ่อยจังรู้สึกว่าเมื่อกี้เพิ่งผ่านแอสตันวิลล่ามานะครับผมก็มาเจอกับ QPR ต่อในรอบ8ทีมสุดท้ายเฮ้ยผมว่าเจอ QPR ผมว่าผมสามารถซิมแมตช์ได้ว่ะผมว่าเราสามารถชนะได้นะเดี๋ยวจัด11ตัวจริงก่อนครับเกมถัดไปก็สำคัญนะเจอกับอินเตอร์มิลานเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเกมนี้อาจจะต้อง rotation บางๆนะทุกคน เอาล่ะเกมกับ QPR ผมว่าไม่น่ามีอะไรผิดพลาดนะถ้าแพ้ก็ต้องยอมนะทุกคนแต่ว่าผมว่าโอกาสแพ้น่าจะไม่ถึง 5% นะทุกคนนะในเกมนี้กับ QPR ครับทุกคนจัดไปครับและผลออกมาเป็น 4-1 โอ้โหถล่มเละตุ้มเป๊ะเลยครับ QPR ครับสุดจะต้านทานลิเวอร์พูลได้ในแอนฟิลด์ครับก็เป็นบูโยซาก้าดาวิดรามเนม่าและก็กักโปครับยิงไปคนละ1ประตูครับทำให้ชนะไป 4-1 เข้าสู่รอบต่อไป FA ครับครับผมและแน่นอนครับแมนยูก็ชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะอาร์เซนอลชนะ ถ้าจะให้ดีนะผมว่านะเราเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ดีกว่า <laughs> เอาง่ายที่สุดแล้วก็ไปลุ้นกันนัดชิงเราจะเจอกับใครทุกคนว่ากันที่หลัง เอาละครับผมเกมถัดไปกับอินเตอร์มิลานเกมนี้ครับ ก็เล่นในบ้านของเราไม่ง่ายนะเกมนัดแรกเนี่ยเราไปเสมอมาได้ที่บ้านของอินเตอร์มิลานเกมที่2มาเล่นที่บ้านเราเกมนี้เราจะกลับมาเล่นหลัง3แล้วมาดูกันว่าเราจะจัดตัวอย่างไรในการเจออินเตอร์มิลานในเกมนี้ครับผมจัดไปครับอะไรครับผมที่แอนฟิลด์ครับในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลกที่2ครับกับการเจออินเตอร์มิลาน นัดแรกเนี่ยเสมอมา 1-1 นะครับผมไม่มี away goal แล้ว แต่ว่าวันนี้เนี่ยลิเวอร์พูลมาในแบบโอ้ safe zone นิดนึงครับเพราะว่าเล่นหลัง3นะไม่มีแฮร์รี่เคนด้วยครับ วันนี้มี2นักเตะนะเอ้ย1นักเตะสิ จะเรียกว่า2นักเตะได้ไหมอ่ะ2นักเตะก็ได้ครับเพราะว่า อัชราฟฮาคิมี่ก็เคยอยู่กับอินเตอร์มาก่อนนะส่วนบาสโตนี่ก็สดๆร้อนๆเลยครับเพิ่งย้ายมาจากอินเตอร์แต่ฮาคิมี่เนี่ยก่อนที่จะอยู่ปารีสเขาอยู่อินเตอร์มาก่อนไง แล้วก็ถือว่าเป็นนักเตะ2คนที่จะได้เจอทีมเก่าวันนี้ครับ อะไรครับผมเรียบร้อยครับเพลงจบครับแม่เมื่อกี้เห็นยืนคู่กันเนม่ากับเอ็มบัปเป้เนี่ยนึกว่าลิเวอร์พูลเป็นปารีสนะ <laughs> แต่ไม่ใช่นะนี่ขาดเมสซี่คนเดียวแล้วเนี่ย แล้วก็เรียบร้อยครับเพลงจบมาดู11ตัวจริงของลิเวอร์พูลครับมาในระบบหลัง3วันนี้ครับ 3-4-3 ครับโดยเดแคนไรซ์ครับก็ยังคงได้คู่กับเบลลิงแฮมเหมือนเดิมครับโอ้เดแคนไรซ์ที่ตัดเกมโหดมากนะแต่ละเกมที่ได้ลงกับลิเวอร์พูลถือว่า ทำผลงานดีมากครับตั้งแต่ย้ายมาค่าตัวเพียง50ล้านเท่านั้นเอง แล้วก็วันนี้หน้าเป้าเนี่ยจริงๆแล้วต้องเป็นแฮร์รี่เคนนะส่วนแฮร์รี่เคนเจ็บไป2เดือนก็ต้องใช้เป็นเอ็มบัปเป้ไปก่อนครับทุกคนในตำแหน่งหน้าเป้าตรงนี้ฝั่งอินเตอร์ก็ประมาทไม่ได้ครับก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ค่อนข้างที่จะมีความสามารถสูงหลายๆคนครับทุกคน กองหน้านี่จะเป็นเอดินเชโก้ครับกองหลังก็จะมีสคริเนียครับ ตรงกลางครับทุกคนแล้วก็หน้าคู่เนี่ยเป็นเซโก้กับลูกากูนั่นเองครับกองหน้าตัวใหญ่คู่ครับปัญหากองหลังแล้วอาจจะเหนื่อยๆได้ครับวันนี้และเกมจะเริ่มจากผู้มาเยือนก่อนครับอินเตอร์มิลานมาครับเอดินเชโก้ลูกากู วันนี้จะเจอกับพี่ตุ้ยอีกหนึ่งครั้งครับแล้วโบโซวิชจะช้าไปโอ้ลิเวอร์พูลบีบจะหักข้อมาจังหวะนี้ลูกากูก็ยกมาน่าจะล้ำหน้าหรือเปล่าโอ้แล้วเซฟอีกทีของรายาต้องเคลียร์ทิ้งไปก่อนหุยไม่ล้ำหน้าเลยครับหน้าโอ้โหเรานึกว่าล้ำหน้า ฝากเข้าด้านในมาที่เดแคนไรตั้งป้อมยิงแล้วบอลชันแลบโอ้โหเกือบไปบอลติดชันแลบเหมือนกันซาก้าวนอยู่ส่งมาที่เดแคนไรซ์ เดแคนไรซ์ยกไปให้ซาก้าสวยๆแล้วซาก้าโบงโอ้โหชนเสา what the fuck โอ้สวยมากๆลูกนี้แต่ว่าบอลมันปั่นไปลงเสาสองแต่ว่าไม่ได้โดนข้างในครับโดนด้านนอกครับ เบลลิงแฮมส่งเข้าด้านในแล้วเดแคนไรซ์หักข้อมาสวยเอ็มบัปเป้เห็นขวาเติมโอ้โหเติมกันดีจัดแล้วฮาคิมิส่งเข้ามาแล้วมาที่ซาก้าซาก้าหักเข้ามาโอ้โหสกินเนี่ยลูกนี้ถือว่า เอาอยู่เหมือนกัน อาเชบี้แล้วจังหวะนี้เจอจิ้มเอาโอ้โห ลูกนี้คือเกินไปจานบอลเต็มๆเลยอะ เฮ้ย โอ้ดูเลย เนี่ยบอลมันโอ้โหบอลมาทะแยงไปฝั่งนู้นน่ะยังไงมันต้องโดนบอลเนี่ยโอ้ไม่งั้นนี่คือเนม่าส่งให้ เอ็มบัปเป้ไปแล้วเมื่อกี้ แล้วส่งมาสวยชาโลกู ลูกากูชาโลกูลูกากูตอกโซนมาจังหวะนี้โอ้โหต่อบอลกันโอ้อย่างเวอร์เมื่อกี้ โบโซวิชครับดึงเข้ามาด้านในแล้วต่อมาสวยๆที่บาเลล่าจังหวะนี้ยกไปด้านข้างแล้วโมงเอาลงพื้นได้ที่ทีมาโก้ติดบล็อกไปโอ้โห เซฟได้ครับจากกองหลังลิเวอร์พูล แล้วมาจังหวะนี้บาเรล่าเปิดออกไปที่หัวกะโหลกนู่นเลยครับที่อาเซบี้ มาที่สกินเนียแล้วเดแคนไรช่วยได้ทันโหลโดนเข้าหนักโอ้โหอินเตอร์ที่อย่างนี้ไม่ฟาวนะโอ้เข้าแบบเต็มตัวครับ และเนม่าโดนช็อตครับเป็นควารัสเคเลียเช่นเดียวกับดาวิดรามูวันนี้จริงๆก็เล่นดีนะแต่ว่าอาจจะต้องการลูกหนักของคามาวิงก้าเลยครับวันนี้จริงๆคามาวิงก้าก็ลูกหนักถือว่าใช้ได้อาราโคมงเข้าไปเดแคนไรส์ครับฝากมาเบลลิงแฮมควารัสเคเลียสัมผัสแรกโจจิ้มไปโอ้ยไม่ฟาวเยอะโอ้โหโดนตัดบอลอย่างนี้ไม่ฟาวแล้วขออย่างนี้เลยแล้วกันครับจูดโอ้โห โอ้แล้วทีอย่างนี้จะมาแจก เหลือเชื่อครับจาน โอ้ไม่แจกนะโอ้ยังดีที่ได้แค่เตือนครับ และชาฮาโนกูยิงแล้วโอ้โหไอตัวนี้ยิงฟรีคิกลืมไปแม่อันตรายด้วยอย่าเสียฟรีคิกบ่อยแล้วกัน บาเรร่ามาอีกครั้งของอินเตอร์มิลานแล้วบาเรร่าเปิดมายิงโอ้โหล้ำหน้าไปโอ้ย เสียวไส้จะจัดนึกว่าโดนซะแล้วลิเวอร์พูลมาที่ฮาคิมี่ฝากเข้าด้านในจังหวะนี้ซาก้าเอายกมาสวยๆครับจังหวะนี้สวยๆเลยบูโยซาก้ามาเข้าซ้ายซาก้าส่งต่อมาที่เอ็มบัปเป้ซ้ายกดยังติดบล็อกอีกครับ ควารัสเคเลียลงมาในครึ่งหลังก็ยังดูเงียบๆเลยครับอาเชบี้ ไม่ได้แล้ววนกลับมาฝากเข้าด้านในโอ้โหและจานกำลังจะชิงกันเลยโอ้โหใจมันทำด้วยอะไรกันนะครับอาจารย์โอ้โหวันนี้เนี่ยบอกเลย12-11 ชัดๆ แต่ละดอกที่มึงตัดสินนี่กูจะอ้วกเลยนะ อะไรครับผมจำเป็นต้องเปลี่ยนกองหน้าธรรมชาติลงมานะคือเซคูมาราครับแล้วก็โอ้โหเป็นควารัสเกเลียที่ลงมาแทนเนม่าต้องออกไปในช่วงจำเป็นต้องหามิติเกมรุกใหม่ๆแต่ว่าเกมรับอาจจะหย่อนลงไปพอสมควรนะเพราะว่าเดแคนไรส์ออกไปแล้วครับและยกมาจังหวะนี้มงมาที่ลูกากูยิงติดทับโซบาลูกากูเข้าซ้ายลูกูเข้าขวาลูกากูโอ้โหบังอยู่แล้วทับโซบาจังหวะนี้เอาออกมาสวยๆแล้วเนม่าเห็นเซคูมาราแล้วช่องนี้โอ้หลุดเลยเซคูมาราหลุดมามาลาหลุดมาจังหวะนี้แล้วกดเต็มข้อเรียบร้อยโอ้โห super sub ไว้เฮ้ยเซคูมารา ไว้ใจได้จริงๆครับคือเราไม่มีกองหน้าครับแล้วเอ็มบัปเป้วันนี้เหมือนจะจบสกอร์ไม่ค่อยเฉียบครับเลยต้องใช้บริการเซคูมาราครับและดูครับโอ้โห เอาเรื่องครับมาแบบตรงนี้แล้วก็กดโอ้โหบอลอย่างคม แจ้งเกิดเลยครับในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตรงนี้ครับโอ้โหแล้วยิงด้วยความมั่นใจด้วยนะ แล้วหักเข้ามาด้านโอ้โหอินเตอร์หักเข้ามาสวยมากแล้วจังหวะนี้ลูกากูจะไปบาสโตนี่บอกไม่ให้ผ่านแล้วจังหวะนี้หลุดขึ้นมาแล้วโอ้โหรายาอีกครั้งหนึ่งโอ้โหชิบหาย คือโคตรซวยอะลูกเนี่ยคือสกัดได้แต่ความซวยมันมาเยือนคือแบบบอลไม่ได้ตั้งใจกระเด็นกระดอนกลับไปให้กองหน้าเขาเหมือนเดิม ทุกคนต้องดูภาพช้าของความซวยจริงๆนะไม่รู้ว่าใครไปทำซวยทุกคนเดี๋ยวขอดูก่อน คือจังหวะนี้บาสโตนี่โอ้ยนี่อาราโคครับบอลมันไปชิ่งขากับดีมาโคที่ไล่มา โอ้โหเวรกรรมจัดๆอ่ะทุกคน แล้วโอ้โหนาทีสุดท้าย ทำอะไรไหวครับจังหวะนี้เลี้ยวภูครับ แล้วมาแล้วฮาคิมี่ฝ่าเข้ามาเอาแล้วจังหวะนี้มันมีช่องเยอะครับซาก้าบูโยซาก้ามาเองแล้วซาก้ามาเองซ้ายปั่นบอลลงพื้นแล้วโอเซฟได้แล้วมาลาไล่สุดทางแล้วโอ้โหดูโอ้โหเกือบไปโอนาน่า โอ้ โหโคตรสนุก เกมอะไรวะเนี่ยผมบอกเลยนะถ้าเกิดลิเวอร์พูลตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี่คือผมไม่ได้แกล้งผมเต็มที่สุดๆแล้วครับแต่ว่าทุกคนก็จะเห็นว่าเหมือนเล่น12-11 คนแล้วก็โชคชะตาไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ถ้าตกรอบก็ถือว่าต้องยอมรับกันไปทุกคนคนแรกครับบูกาโยซาก้า กับโอนาน่าครับ ซาก้า วิ่งเข้ามายิงทั้งคู่โอ้โหตรงกลางเลยครับโอ้โหใจจะวาย นึกว่าจะยิงเฉียงแล้วอีวานโทนี่จังหวะนี้ยิงโอ้โหดีจัดๆเอ็มปาเป้ยิงขวาแล้วแปะโอ้โห แปะอย่างนี้โอน่าบอกได้แค่ยืนดูแล้วพี่ตู้ครับพี่ตู้เจอล้อหลอกนิดนึงแต่พี่ตู้ยิงดีจัดๆเว้ยเฮ้ยโอ้โห แม็กอลิสเตอร์อีกหนึ่งครั้ง แล้วแม็กลิสเตอร์ยิงทางด้านซ้ายแล้วแม่นๆด้วยครับโอ้โห ชาโนกรูครับ เลือกทางไหนแล้วไปซ้ายโอ้โหรายาไม่ทันโอ้โหนี่คือแบบพุ่งเต็มที่แล้วครับ จูดเบลลิงแฮมครับมาด้านขวาบอลแล้วหูโอนาน่า what the fuck ทำได้ยังไงแล้วอีกครั้งหนึ่งรายาชิปแล้วพอเขาก็พลาดเหมือนกันเซคูมาราครับตัวที่5ครับ เซคูมาราเลือกยิงทางซ้ายแล้วก็ แม่นๆเลยครับสุดท้ายครับคนสุดท้ายถ้ารายาปัดได้ครับ บาเรล่าจะทำให้อินเตอร์ไม่ได้เข้ารอบครับทุกคน แล้วบาเรล่าจะเลือกยิงเราเลือกซ้ายดีกว่าซ้ายบาเรล่า แม่งมาขวาไว้เฮ้ยโอ้โห เลือกยิงทางด้านขวาโอ้โหแม่นจัดเลยครับ รายาครับอีกหนึ่งจังหวะครับกลับมาคีตายานตัวยิง ตีเสมอเราเมื่อกี้เลยฮะ มาคีตายานต้องโดนล้อหลอกหน่อยครับมาคีตายานจังหวะนี้แล้ว มันยิงหยอดเบาๆเข้าซ้ายโอ้โหยังพลาดอยู่ ฮาคิมี่ครับ แล้วฮาคิมี่ยิงจังหวะนี้โอนาน่ามันเซฟได้เฉยเลยโอ้ลิเวอร์พูลผมเหลือเชื่อนะ แล้วดีมาโคจังหวะนี้ยิงแล้วโอ้โหลิเวอร์พูลตกรอบ what the fuck เฮ้ยโอ้โห คือเต็มที่แล้วนะ เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงวะเนี่ยผมชอบสปิริตอินเตอร์ว่ะแม่งสุดจริง คือลิเวอร์พูลเนี่ยมีโอกาสยิงเท่ากับอินเตอร์เลยนะรวมทั้งหมดครับทุกคนสูสีมากครับยิงกัน10ครั้งเท่ากันเข้ากรอบลิเวอร์พูล5ส่วนอินเตอร์เข้ากรอบ6ครั้งครับมากกว่านะ แล้วลิเวอร์พูลโดนบล็อก3ครั้งส่วนอินเตอร์โดนบล็อก4ครั้งครับ แล้วก็การจ่ายบอลเอาจริงๆก็ถือว่าใกล้เคียงนะแต่ว่าอินเตอร์จะจ่ายบอลได้เฉียบมากกว่าครับแต่ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะจ่ายบอลแม่นกว่าก็คือจ่ายบอลเยอะกว่าก็จริงอินเตอร์แต่ว่าเข้าเป้าน้อยแต่ว่าลิเวอร์พูลจ่ายบอลน้อยกว่าแต่ว่าเข้าเป้าเยอะครับก็คือว่ามันสูสีอะเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้ต่างกันแบบ95-85ทุกคนในเรื่องของเกมรับวันนี้เนี่ยดูครับการ tackle ก็ยังใกล้เคียงกันด้วยนะ โอ้โหคือแบบไม่อยากจะเชื่อนี่คือกูตกรอบจริงเหรอวะเนี่ยคือผมไม่อยากคิดเลยอะว่าคลิปนี้ผมจะโดนทัวร์ลงอะไรบ้างครับทุกคน <laughs> แต่เอาเป็นว่าถ้าทุกคนได้ดูทั้งเกมจริงนะคือผมไม่ได้โยนเกมนะเว้ยคืออินเตอร์แม่งแบบแม่งร้ายอะจังหวะที่เราเสียก็คือจังหวะพลาดแบบบอลกระเร่งกระดอนแล้วจังหวะที่เรายิงคือไม่เสาก็โอนาน่าแม่งเซฟคือแพ้จุดโทษอ่ะมันค่อนข้างเจ็บใจนะเจ็บใจมากๆทุกคนงั้นกลายเป็นว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเราก็อาจจะต้องหลุดโฟกัสไปแล้วเพราะว่าเราตกรอบครับแบบและก็ทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับในส่วนของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยผมจะแวะไปดูให้เรื่อยๆนะเป็นระยะระยะว่าเฮ้ยใครเป็นอย่างไรกันบ้างครับเนี่ยทุกคนบอร์ดบริหารเนี่ยไม่พอใจเราแบบหนักมากเลยนะคือเราตกรอบ16ทีมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่เขาคาดหวังไว้นะครับคือผมอะ ก็ช็อกเหมือนกันคือกูตกรอบได้ไงกูยังงงเลยแต่ว่ามันสุดวิสัยจริงๆนะและก็ไม่อยากจะโกหกตัวเองว่าเฮ้ยไปเล่นใหม่อีกหนึ่งครั้งแบบคือตกรอบก็ต้องตกรอบจริงๆอะและนี่ครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคือเป้าหมายก็คือแชมป์นะแต่กูตกรอบไปแล้วครับทุกคนโอ้โหแล้วก็ข่าวยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับน่าจะแข่งกันจบเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูครับผมว่าเกาะติดกันหน่อยหลังจากที่ตกรอบไปแล้วเนี่ยอินเตอร์จะไปเจอกับใครกันต่อทุกคนคือนี่ผ่านมาประมาณ10นาทีแล้วนะผมยังช็อกอยู่เลยเนี่ย <laughs> เอาล่ะอินเตอร์จะเจอกับเอซีมิลานโอ้ยโหเดือดเฉย แม่แต่ว่าเอาล่ะมาดริดเจอกับแอตมาดริดส่วนนิวคาสเซิลก็เข้ารอบไปเจอกับนาโปลีว่ะแล้วก็แมนซิตี้ครับเจอกับปารีสโอ้โหแมนซิตี้ก็เจอหนักเหมือนกันนะฮะอะไรครับผมหลังจากที่พลาดท่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปครับก็กลับมาโฟกัสพรีเมียร์ลีกอังกฤษใช่ไหมแต่แน่นอนครับ FA ครับก็ยังเป็นอีกหนึ่งรายการที่เราต้องโฟกัสครับและเกมถัดไปเราจะต้องไปเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ <laughs> คือเมื่อกี้เราพูดกันเล่นๆว่าเฮ้ยเราอยากไปเจอฟอเรสต์แล้วก็แมนยูไปเจออาร์เซนอลและก็สมพรปากจริงๆครับเราอาจจะมีสิทธิ์ได้เข้าไปชิงค่อนข้างสูงนะเพราะถ้าเจอฟอเรสต์เนี่ยผมว่าโอกาสชนะเราสูงและก็ไปลุ้นกันว่าเราจะเป็นศึกแดงเดือดนัดชิงหรือเปล่าหรือว่าจะเจอกับอาร์เซนอลครับทุกคนอะไรครับผมเกมรอบรองชนะเลิศครับแข่งที่สนามเอมิเรตสเตเดียมนะ นัดเดียวรู้ผลครับทุกคนกับการเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์และวันนี้ครับลิเวอร์พูลครับลงชุดใหญ่เพื่อที่จะเอาแชมป์ FA คัพให้ได้ครับเพิ่งแพ้ตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาแบบช็อกๆนะ ลิเวอร์พูลก็ต้องมาลุ้นอีก2ถ้วยครับก็คือพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ลุ้นไร้พ่ายครับส่วนได้แชมป์เนี่ยผมว่าน่าจะการันตี 90% บวกแล้วส่วน FA คัพครับเหลือนับถอยหลังอีก2เกมนะถ้าเกมนี้ชนะก็ยังมีอีก1เกมครับคือนัดชิงชนะเลิศต้องไปลุ้นคู่แมนยูกับอาร์เซนอลครับแต่ผมอะอยากจะเข้าไปชิงอาร์เซนอลนะเพราะเจอแมนยูเบื่อแล้วไงแต่ถ้าเกิดเจออีกก็ได้นะ แต่วันนี้เนี่ยหน้าเป้าที่แท้ทรูกลับมาแล้วครับคือแฮร์รี่เคนครับ เนม่ากับเอ็มบัปเป้ก็ต้อง drop ลงมาเล่นต่ำลงครับทุกคน11ตัวจริงของฝั่งลิเวอร์พูลครับติดโทษใบเหลืองอยู่คือดาวิดรามกับเดคเคนไรส์ <laughs> สองคนนี้นะครับเกมนี้ถ้าโดนใบเหลืองเกมหน้าถ้าเข้ารอบชิงนะจะไม่ได้ลงครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดาวิดรามกับเดคเคนไรส์วันนี้ต้อง safe ที่สุดครับทุกคนเอาละครับผมเกมจะเริ่มที่ฝากฝั่งของลิเวอร์พูลเคลียร์บอลก่อนครับมาครับ เกมนี้ลิเวอร์พูลจะล้างแค้นได้หรือเปล่าครับยิ่งกดโกรธมาจากเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยครับดาวิดรามแล้วเอ็มบัปเป้ขอมาจังหวะนี้ยกมาพักอกได้เอ็มบัปเป้ยังแน่นๆอยู่และจังหวะนี้เข้าขวาเอ็มบัปเป้กดแล้วบอลฉลับโอ้โหเกือบไปวิลลี่โบลี่ แม่ฉลับเกิด own goal ครับทุกคนเดี๋ยวได้กลับมาที่แฮร์รี่เคนเล่นกันง่ายๆชิงกันต่อ 1-2 แล้วเนม่าโอ้โหจะยิงเจอวิลลี่โบลี่เข้าปั๊มแบบอยู่หมัดเลยครับและจังหวะนี้เอาแยกมาได้สวนแล้วตรงกลางเหลืออยู่แล้วกดจังหวะนี้โอ้โหเคเลอร์ดาบาสุดยอด ส่งมาที่ซาก้าหยอดขึ้นมาแฮร์รี่เคนมงแล้วโอ้โหนี่คือแบบตั้งใจมงเต็มๆแต่ว่าติด กลางตัวของนาบาสแล้วสวนกลับจากฟากฝั่งของนอตติงแฮมฟอเรสต์ จอห์นสันไม่ผ่านดาวิดรามแล้วโอ้โหคนละเบอร์กันเลยครับฝากเข้าด้านในมาที่เอ็มบัปเป้ส่งต่อมาแฮร์รี่เคนติดเครื่องไปแฮร์รี่เคนจังหวะนี้ส่งตรงกลางมาที่เอ็มบัปเป้ โอ้โต้กลับเด็ดขาดมากๆลูกนี้ของเคลียร์เอ็มบัปเป้กับแฮร์รี่เคนเล่นกันอยู่2คนเลยครับ โอ้ เก๊กไปหนึ่งทีเหลือเชื่อ แฮร์รี่เคนครับแตะออกด้านกว้างเพื่อเปิดมุมให้กับเอ็มบัปเป้แล้วดูครับโอ้เสาแรกช่องแบบ แน่นๆนะยิงเบียดเข้าไปเฉยเลยเอ็มบัปเป้ครับ โอ้ถือว่าคมกริบเลยลูกนี้ อ้าวแล้วคามาวินก้าตัดได้อีกแล้วออกด้านนอกไปที่ปัปเป้ปัปเป้หักเข้าด้านในรอเพื่อนอยู่แล้ววนโอ้โหวนหาช่องจนได้เอ็มบัปเป้มาสุดทางเอ็มบัปเป้เปิดเข้ามาแล้วมาที่แฮร์รี่เคนโอ้โห ส่งคืนให้แฮร์รี่เคนลูกนี้ ลูกแรกเป็นแฮร์รี่เคนส่งให้และลูกนี้ส่งคืนให้แฮร์รี่เคนแต่ต้องกลับย้อนไปชมความสามารถเฉพาะตัวของเอ็มบัปเป้กระชากหนีสครับป้ามาโอ้หายหมดเลยครับแล้วแฮร์รี่เคนลูกนี้ก็จับปุ๊บนิ่งพอที่จะยิงเข้ามาในเสาสองแบบสวยๆครับทุกคนแต่ลูกนี้นอตติงแฮมฟอเรสต์ประกบห่างเองนะทุกคนนะ เขาก็เลยแบบโดนช่องค่อนข้างเยอะครับแล้วมาที่ซาก้าพูดปุ๊บเสียบอลปั๊บเลยซาก้าแตะหนึ่งทีซาก้าเห็นช่องนี้แฮร์รี่เคนแล้วหลอกมาสวยแฮร์รี่เคนติดเครื่องแฮร์รี่เคนยังดีอยู่แล้วแฮร์รี่เคนหลุดขึ้นมาชิปโอ้โห what the fuck โอ้ประตูนี้เป็นการ welcome back ที่สุดยอดมากครับโอ้ชิปคือเคเลอร์ดาวานนี่คือแบบกระโดดสุดตัวนะครับก็ไม่ถึงแล้วจังหวะนี้ ติดเครื่องมาแล้วโอ้โหดูการชิปโคตรเวอร์ฮะ และ play safe แล้วครับลิเวอร์พูลเอาเบลลิงแฮมลงมาแทนเดแคนไรท์เดแคนไรท์ติดโทษใบเหลืองอยู่ครับ ต้องพักเลยครับไม่งั้นนี่นัดชิงนี่โอกาสลงน้อยมากๆนะ บาสโตนี่ครับส่งมาแล้วออกมาได้ที่บูโยซาก้าซาก้าแตะเข้าด้านในสวยๆซาก้าช่องนี้แล้วไปเองซาก้าโอ้โหบูกโยซาก้าแล้วยิงโอ้ติดขาเซคูมาราเหลือเชื่อจะจัด โอ้มันกระโดดมาต่อหน้าต่อตากันทำไม ดาวิดรามครับทุ่มเข้ามา แล้วทดเวลา3นาทีครบแล้วตรงนี้หมดเรียบร้อยครับ Road to ชิงชนะเลิศครับทางด้านของลิเวอร์พูลครับในศึก FA คัพครับผมก็เป็นอีกหนึ่งรายการที่เรายังสามารถลุ้นได้และก็ในส่วนพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับลุ้นในส่วนของไร้พ่ายครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทุกคนก็ได้เห็นกันไปแล้วครับว่าแม่เราก็พลาดท่าตกรอบไปโดยที่ไม่ได้ล้มมวยแต่อย่างใด คือแบบว่าเต็มที่จัดๆแล้วครับแต่ว่าอินเตอร์แม่งโคตรโหดในเกมนั้นครับสปิริตเขาดีและยิงจุดโทษคมกว่าเรานะครับกลายเป็นว่าเราก็พลาดท่าตกรอบไปแต่ว่ายังมี2รายการที่ได้ลุ้นนะคือ FA ครับกับพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับและพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยถ้าจบแชมป์แต่ไม่ไร้พ่ายก็ถือว่าล้มเหลวนะแต่ถ้าจบแชมป์และไร้พ่ายก็ถือว่าไม่ล้มเหลวครับฤดูกาลนี้ อะไรครับผมในส่วนของ FA ครับเราเจอกับแมนยู เอาแล้วเดือดเดือดเลยครับนัดชิงชนะเลิศแบบเดือดๆครับคือการเจอกับแมนยูในศึกฟุตบอล FA ครับรอบชิงชนะเลิศเราห่างอันดับที่2 23 แต้มครับนั่นหมายความว่าโอ้โหระยะห่างของเกมเนี่ยคือ7เกมนะครับตอนนี้เราเหลืออีก5เกมนั่นคือเราแชมป์พรีเมียร์ลีกไปแล้วทุกคนถึงว่าและทำไม มันดูชิวๆจังนะครับผมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมก็คือได้แชมป์ไปแล้วแต่ว่าตอนนี้เราต้องลุ้นนะครับต้องจบนัดสุดท้ายนัดที่38ยังไงก็ได้ครับที่เราจะไม่แพ้สักนัดเราถึงจะเป็นแชมป์ไร้พ่ายนะแล้วก็ถือว่าจะเป็นสถิติที่ยอดเยี่ยมครับเกมถัดไปเจออาร์เซนอลเกมนี้ผมว่าเกมนี้น่าจะหนักหน่อยและที่เหลือครับเจอนอตติงแฮมฟอเรสต์ไม่หนักเบรนท์ฟอร์ดเอเวอร์ตันบอร์นมัธเอ้ยผมว่า4เกมเนี้ยไม่เสมอก็ชนะได้หมดแต่อาร์เซนอลเนี่ยผมว่านะ เปอร์เซ็นต์แบบ ชนะ60แพ้30แต่ว่า 30% ก็ถือว่ามีโอกาสแพ้อยู่นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราผ่านอาร์เซนอลไปได้ ผมว่าเราน่าจะไร้พ่าย 100% ทุกคนอ่ะต้องมาดูครับทุกคนว่าใน part ต่อไปเราจะคว้าแชมป์ FA คัพได้ไหมแล้วก็จะจบพรีเมียร์ลีกแบบไร้พ่ายได้หรือเปล่าต้องมาลุ้นกันครับทุกคนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย